นักร้องปริศนาหมายเลข3ผมขอฟังเสียงคุณ
ผมไม่เหมาะสมตรงไหนที่จะ featuring กับพี่ครับ
ยืนยันค่ะคำไหนคำนั้นยิ่งสบตาใกล้ๆนะคะลองเพราะแน่นอนค่ะ
สเต็ปเขาตรงอ่ะเขาเล่นเต้นตรงจังหวะเพราะอยู่แล้ว
เพราะอยู่แล้ว
เนาะ
เอาไง เชื่อเปล่า
เพราะ
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกว่าฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย
ลงมาแล้วครับคุณเพื่อนเชิญครับแอนดรูครับผม
อ้าวคุณแอนดรู
ครับ
ทำไมถึงมาในรายการของเราได้
ก็จริงๆคืออยากมาอยู่แล้วครับ ก็ลองเวลามาเวิร์กพอยต์บ่อยๆครับก็เจอพี่ๆก็เลยลองขอดู
อ๋อขอ
อ๋อก็ลองขอมาหน่อยได้ไหม
ครับ
ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเพราะนี่สนิทกันแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าร้องเพลงเพราะไม่เคยเห็นร้องเพลงด้วย
เออ
ก็ไม่ค่อยได้ร้องเพราะทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นเพราะลูกครึ่งด้วย
เออ
ก็คงแบบร้องไม่ได้หรอกมั้ง
เออ
พี่กี้กลับบอกว่าลูกครึ่งเนี่ยมีอะไรบางอย่างทำให้ร้องเพลงเพราะ โดยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องขอบคุณมากๆนะฮะที่ให้เกียรติในรายการของเราปรบมือให้เขาหน่อยนะคร
เป็นเกียรติมาก
ขอบคุณครับ ขอบัคุณพี่เจงครับ
บ
ขออนุญาตสรุปนะครับนักร้องปริศนาหมายเลข3คุณแอนดรูนะครับเป็นนักร้องเสียงเพราะ
ขอบคุณครับ